จะมาอย่างไรอย่างไรได้มาพบกับพี่น้องทั้งหลายที่นี่
หลวงตาว่าจะมาวัดเขาใหญ่ วัดอาจารย์อุทัยเขารถขึ้นรถมาเขาพามานี่
นี่ นี่ใช่ไหม
ครับนี่แหละครับ
อ๋อถูกต้องแล้วท่าน ถูกต้องแล้ว หลง หลงหน้าหลงหลังเดิน ไปเมื่อแต่ก่อนละ หลงหน้าหลงหลัง ความจำไม่ดีนะ มันความจำนี้ลดลงลดลง อะไร ว่าไง
ไก่เก้าตัวครับ ขอไก่คุณแม่บังออนนำไก่ย่างเก้าตัวมาน้อมถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ครับ
อะไร
ไก่ย่างเก้าตัวครับ
เออเออเออเอาวะเอาไปแล้ว เจ้าของก็มีอยู่ เออ มัดให้ดี มัดให้ดีนะ
ครับขอรับ
เออ เอาไปขึ้นรถ เจ้าของก็มี
หลวงตาครับ แม่ชีนิพาพรบุญทิพย์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนัตตาปราจีนบุรี ถวายหลวงตาสองพันครับ
เออ
ครับครับ
เออพอใจพอใจ เออ เหนื่อยแล้ว มาปีนี้ เหนื่อยมากแล้ว มันอ่อนลงอ่อนลง ธาตุขันธ์อ่อน มาตอนนี้ก็อ่อนลงอ่อนลง ไม่ได้แข็งขึ้นนะ อ่อนลงทุกวัน อ่อนลงทุกวัน อดีตแล้ววันนี้ เป็นมงคลแล้วละ ได้มาพบ ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ใช่ไหม ท่านทั้งหลายก็ได้พบพระ พระก็ได้พบท่านทั้งหลาย แล้วว่าเป็นมงคลอย่างมากแล้วว่าดีนะเออ เอ๊ะมาละ มันมาด้วยเลยเนี่ย
มาแล้วครับ
ไอ้ ไหนล่ะนั่นเรา ไอ้ อันนั้นเราอยู่ไหนล่ะ
มัดไว้ดีมัดไว้ดีแล้วครับ
เออดีแล้วดี นั่น เอาไป เอาไปเลย ขึ้นรถคันนี้ นะเอาขึ้นรถคันนี้ไป เออ ไป จำได้ไหมล่ะ เออเอาขึ้นรถคันนี้ไป มันมาด้วยเหรอเนี่ย
มาด้วยครับ
มาด้วยเหรอ ติดเจ้าของ เจ้าของไปไหนแล้ววิ่งตาม
ขอการครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าห้าสาม คณะลูกหลานวัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนขอน้อมถวายเพื่อสักการะบูชา พระคุณแด่องค์หลวงตาโดยมีหนึ่งทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทสองเงินสดจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทสามดอลลาร์หกร้อยดอลลาร์รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้นจำนวนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับผม
เอา เอานี่ไปแบกไป ไปแบกทางนี้ เออ แบก แบกคือ เออ ต้องแบกคือนี่ เดี๋ยวไป กินแต่คนเดียวใช้ไม่ได้ เข้าใจไหม ไปไหนก็ไปต้องแบกครึ่งแบกครึ่งเลย เออกินคนเดียวไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เราเรียกว่าคนเห็นแก่ตัว ถ้าแบกปุ๊บเดียวแบกครึ่ง เข้าใจเปล่าล่ะ เออ เราว่านี่เราเห็นแก่พี่น้องทั้งหลาย เราไม่ได้เห็นแก่ เงินหนึ่งบาทสองบาทนะ เราเห็นแก่พี่น้องทั้งหลาย มีหัวใจทุกคน อันนี้เพื่อพี่น้องทั้งหลายนะ เป็นหัวใจทุกคน ต่างคนต่างยินดีด้วยกัน หลวงตา แต่มาเห็นพี่น้องทั้งหลายนี่ก็ยินดี แต่ท่านทั้งหลายเห็นหลวงตานี่จะยินดีหรือยินร้าย หรือจะพากันขับหลวงตา เออ เดี๋ยวจะขับหลวงตาบ้าง สีอะไรไปหวีอะไร ไป เสร็จแล้วไปหวีอะไร สีอะไร
เก็บไว้ เก็บไว้
อ่า อืม
เนี่ยจิตจอยนะ
เออเก็บซะ อู้กับเก็บไปเลยเออ
เดี๋ยวเก็บ
อู้กับไปเลยเออ
เดี๋ยวไปแบ่งครึ่งหมดแล้วครับ
เออไปดูไป อืมเอาไป
โอเค
อีเอาเอาไป
ครับครับ
แยกกัน แยกกันเลย
เทวดาไม่มา นะ เทวดามาหรือเปล่าหลวงตา เทวดามาอีกไหม
ฮะ
เทวดามาอีกไหมเที่ยวก่อนบอกกับเทวดาน้อยใจ
ไหน
เที่ยวใหม่นี้มาอีกว่าเทวดามาอีกไหมครับเทวดา
อ๋อ
เขาก่อนหลวงตาบอกเขาเทวดาน้อยใจ
อ๋อ
ก็เลยถามต่อว่า มาบอกอะไรอีกไหม ชื่ออะไร
อะไร
แม่เขาเสียชีวิตเขา บางสกุลให้แม่ครับ
เออ เออ
ครับ
เออเอา เอาไป นี่อันมาด้วยนะ ที่ มาด้วย มาติด ติดเจ้าของมาด้วย ก็น่ารักนะ เราว่าจากโน้นวันนี้ สี่ชั่วโมงนะ
สิบนาที
สี่ชั่วโมงสิบนาที จากวัดละวันนี้
สี่ชั่วโมงสิบนาที
สี่ชั่วโมงสิบนาที เวลาขากลับไปก็
ครับ
ก็น่าจะพอๆกัน เราก็อยู่กับทางติดนั่นติดนี่
ครับ
ถ้าทางไม่ติดก็พุ่งเลย อะไร
เออไอ้ เอ่อที่เขา กราบเรียนเรื่องปัจจัยวันนี้ครับ
ก็ถูกแล้ว อ๋อ ก็แบบแล้วถูกต้องแล้ว
ครับถูกต้องนะครับ
อืม แต่เรื่องก็กลับ ก็ไม่มีอะไรพูดกันละนะ พูดแล้ว ก็ฟังทั่วกันหมดแล้วออกจากปากเดียว ทั่วกันหมดแล้ว นะพบกับพี่น้องทั้งหลายทั่วหน้ากันแล้วก็ หลวงตาก็กลับด้วยความ ดีใจ หมาที่เขาได้ไก่ไหมเนี่ย
เก้าตัว
ไก่เก้าตัว
ครับ
เออให้เขาหมดเลย